กูไม่รู้แล้วว่าจะ3 ชั่วโมงจะทันที่ผ่านไปเกือบชั่วโมงนึงแล้ว
โอ้โหนี่ชั่วโมงครึ่งแล้ว
เอ้ยจริงเหรอ
จริง
อีกชั่วโมงครึ่ง ต้องทำไงอ่ะ
เอ้า
มึงอะปั้นมึงนึกดูนะปั้นหุ่นเนี่ยมึงต้องรอให้หุ่นมันแห้งก่อนมึงจะเป็นหุ่นเป็นตัวแล้ว3 ชั่วโมงมันจะไปปั้นทันที่ไหนอ่ะ
จะไปทันอะไรล่ะ
แล้วถ้า3 ชั่วโมงไม่ทันอ่ะกูเนี่ยหัวแรกเลย เฮ้ย
มึงจะสงสัยอะไรนักหนามาก่อนเถอะนะ
อะไร
เออมาเถอะ
มึงให้กูแต่งตัวเหมือนเทพีกะหรี่ป่างี้เหรอ
เออมึงเชื่อกูมึงมาก่อนนี้มา
อะไรเนี่ย
สรรหาคำพูด
ได้แล้วเพื่อน
อะไรอ่ะ
อะไรมึงให้กูแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย มึง นี่มึงอย่าบอกนะว่าแผนที่มึงวางเอาไว้อะ
แผนอะไร
เนี่ยจริงเหรอ
ก็นี่ไงหุ่นเดี๋ยวไม่เรื่องอะไรมึงบอกให้กูฟังก่อน
นี่มึงฟังกูนะ พระองค์ท่านน่ะเขาสั่งให้ปั้นหุ่น
อ่ะ
เนี่ยและตอนเนี้ยกูให้มึงมาเป็นหุ่นเพื่อนกูมันวางแผนเอาไว้ให้มึง
คือวางแผนเรียบร้อยแล้ว
มาเป็นหุ่นนะเดี๋ยวพระองค์ท่านมาเนี่ย ให้เหมือนกุสุมาให้ปั้นหุ่นให้เหมือน
เออช่วยกันช่วยกัน
ไปเหมือนกุสุมา
กุสุมา
เออให้เหมือนพวกกุสุมา
เหมือนที่สุดแล้วเนี่ย
นี่คือช่วยเพื่อนว่างั้นเถอะ
คือปั้นหุ่นให้เหมือนกุสุมาให้มากที่สุด
ทำอะไรก็ได้พวกมึงสบายใจช่วย
เออมึงช่วยกูก่อน
แล้วเป็นหุ่นต้องทำยังไงมั่ง
เป็นหุ่นนี่เดี๋ยวพระองค์ท่านมาเนี่ยมึงไม่ต้องทำอะไรมากมึงยืนเฉยๆ
ยืนเฉยๆ
เออเดี๋ยวพอเขาเอามีดตัดคอมึงเนี่ยพวกกูก็แยกย้ายกลับบ้าน
เออแค่นั้นแหละจบ
เห็นนะ เห็นเพื่อนสู้ๆ
เดี๋ยวอะไรนะ
นิดเดียวเองมึงจับไม่ได้ไง
มึงไม่เข้าใจไงเนี่ย
อะไร มันพูดอะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจมึงฟังที่มันพูดเปล่าเมื่อกี้มันบอกว่า
ฟังอยู่
พระองค์ท่านเนี่ยสั่งให้ปั้นหุ่นให้รูปร่างเหมือนกุสุมา
การหุ่น ให้กูเป็นหุ่นแล้วกูต้องทำยังไงบ้าง
มึงไม่ต้องทำอะไรมึงยืนเฉยๆเดี๋ยวพอพระองค์ท่านมาฟันคอมึงให้ขาดแล้วเราก็แยกย้ายกลับกันได้
เฉยๆ ตกลงเพื่อน
แค่นี้
มึงจะไปไหนล่ะ
ไปไหน
กลับบ้าน
ไอ้นี่วิ่งเหมือนเยี่ยวแหวกไหนก็มาแดกไก่
มึงจะไปไหน
มานี่
มึงฟังกูนะ
กระดุกกระดิกไม่ได้กูโดนฟันกูต้องดิ้นไปเนี่ย
เฮ้ย
กูเป็นเพื่อนมึงกูไม่ให้พระองค์พันคอมึงหรอก
สัญญานะ
เออเดี๋ยวกูมีวิธีนะ
คือกูไม่ทำอะไรเอานะมึงไม่ตายหรอกเพื่อน
อย่าให้เจ้าฆ่ากูนะ
เออนะมึงใจเย็นเพื่อนมึง
อ่ะโถ่ มึงยืนนะเป็นหุ่นแบบสง่าเลยสวยๆเลยแอคท่า
กูตุมา
ให้เหมือนกุสุมา กุสุมาท่าอะไรเนี่ยปางไหนเนี่ย
มึงยืนนานเดี๋ยวเมื่อย
เอาธรรมดาพอยืนแอคท่าอย่างนี้พอ
ยืนนานเดี๋ยวเมื่อยยืนนานเดี๋ยวเมื่อย
แบบว่าเป็นนางสาวไทยอ่ะ
มึงโพสไว้เฉยๆอ่ะเดี๋ยวพระองค์ท่านมา
เนี่ย ไม่ต้องถกไม่ต้องถก
ไม่อย่าเลย
กูแหมมีสาหร่ายด้วย นี่ เดี๋ยวพระองค์ท่านมามึงอยู่เฉยๆห้ามหายใจนะรู้เรื่องนะ
มึงนิ่ง
ไม่หายใจกูก็ตาย
หายใจเบาๆให้รู้
ยืนเฉยๆพอ มึงดูเจ้าอย่าให้เจ้าฆ่ากูนะ
เฮ้ยกูไม่ให้ฟันหรอกนะ
มึงยืนโพสเลย มึงยืนโพสไปเลย
อยากบอกจากใจ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่า I love you
รออีก4 นาที
รออย่างนี้นะจนกว่าเพลงจะจบ
มาแล้วมาแล้ว
ที่รู้
เฉยๆเฉยๆสวย
ไม่มีสิทธิ์สู้เขาได้
แล้วเมามาด้วย
อยู่ในสายตา
อย่าหันมาแย่
แต่อยู่ นอกหัวใจ
เสร็จแล้ว
สอบเป็นคนรักไม่ได้ ความใช่ของเรา ไม่ผ่าน
เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยเดี๋ยวพักก่อน
ใช้เวลาตีให้ไกลใจไม่แข็ง พอ
อย่าเต้นเสีย
ช้ำและท้อ
เฉย
แต่ก็ยังรักยังมั่น
ๆแล้วเมามาด้วย
มันให้ดินแห้ง
เฟซบุ๊กไทม์ไลน์ ไอจีส่องเธอทุกวัน
เชิญพี่ค่ะ
เห็นภาพเธอเขา เคียงกัน ตอนมา
รับรางวัลก่อนหัวหน้า
ใจตาย เป็นตัวอิจฉา เป็นได้แค่ตัวอิจฉา พระเอกในใจแก้วตา เหมือนเทวดาขวางใจ อย่าเป็นตัวโกงช่วยเธอพรากเขาให้ไกล
มาแล้ว
ที่สุดแล้วใจ ทำได้แค่ อิจฉา
ยืนนิ่งๆเฉย
เฉยเสีย
อยากบอกจากใจ
ๆแอคไว้แอคไว้
ว่า I love จัง
แล้วเมามาด้วยเอ้ย
สักหลายหลายครั้ง
เหมือนไหมพระองค์ท่าน
เมาสุราขาว
ที่เห็น เธอยืน ตรงหน้า
อุดสุมาหัวเข่าดำ
เฮ้ยเฮ้ย ตรงนั้นน่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพระองค์ท่าน การเงี้ย
ทุกครั้งเจอกัน
ปั้นใหม่
พระเอกของเธอก็มา
น้ำจะลอง
ต้องอยู่แบบคนไร้ค่า ที่หา นางเอกไม่
เฮ้ยเฮ้ย
เจอ
เฉย สวัสดีครับฝ่าพระบาท กระหม่อมได้ปั้นหุ่นของกุสุมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ
พระองค์ท่าน
ชอบให้ได้ดูว่าเหมือนหรือเปล่า
เหมือนไหมพระองค์ท่าน
ยังไม่แห้งมาก
แปลว่า ผ่านด้านขวาพะยะค่ะ
กุสุมา
สวยหรือเปล่าพะยะค่ะ
หัวเข่าด้านไปหน่อยนะพระองค์
ตรงนั้นมันยังไม่แห้งดี
นี่กุสุมาตายไป7 วันแล้วเนี่ย
กุสุมา
เฉยๆเจ้
อย่าตะกึ่งรับสิ
เฮ้ย
มึงไม่มีชุดที่มันสวยกว่านี้เหรอวะ
ไม่มีเลยพระเจ้าค่ะว่า3 ชั่วโมงจะไปหาที่ไหนแล้วพระองค์ท่าน
มันหาไม่ทันพี่ค่ะ
ไม่ใช่ชุดยายบัวใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่พี่ค่ะ
จะตอนเผาในชุดนี้เลย
อันนี้ชุดยายน้อย
เป็นไงพระองค์ท่าน เหมือนหรือเปล่าพะยะค่ะ
สวยเลย
จะล้มพระองค์ท่านจะหุ่น
มึงไปเหรอ
ใช่พี่ค่ะก็พงท่านสั่ง3
ล้ม
ชั่วโมงก็ได้เท่านี้แหละ
มึงรู้ไหมว่า กูเนี่ย รักกุสุมามาก
พะยะค่ะ
อย่ามองอย่ามองเมียกู อย่าแล้วเว้ย
รูปร่างเมียงี้น่ามองด้วย
กูเนี่ยรักกุสุมา
ไม่ต้องโกง
เฉยๆอยู่เฉยๆอะ
แต่น่าเสียดายที่กุสุมาเนี่ย มีผัวแล้ว แต่นี่ยังไงกูก็รัก ขึ้นได้ไหม
ได้พี่ครับระวัง
ตามสบายเลยพี่ยะค่ะ
ระวังล่วง
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้เมียกู
มึง
กูรักเมียกูมาก รักที่สุดเลย
แต่เมียตอนล่ามรูปร่างนี้กูลาออกแล้วนะ
ทำไมอ่ะอยู่เฉยเพื่อนอยู่เฉยอยู่เฉย
เฉยๆแค่
ทำไม อย่ามอง
อย่ามองสิมึงก็
พี่รักเธอนะกุสุมา รักเธอที่สุดเลยพี่ไม่เคยรักใคร เท่าเธอมาก่อน ใบหน้าเธอก็สวยยิ่งนะ
เฮ้ย มีอารมณ์ในตอนนี้มึง
แต่ทำไมอ่ะ ทำไมเธอต้องมีผัวด้วย
เฮ้ย พระองค์ใจเย็น หยุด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 
ทำไมอ่ะ ทำไมกุสุมาต้องมีผัวด้วย
ใจเย็นๆดิพระองค์
ห้ามห้ามไม่เป็นไรไม่มีอะไรเพื่อน
ทำไมเป็นแบบนี้
ใจเย็นใจเย็นพระองค์ท่าน
ทำไมอ่ะ
ใจเย็นก่อนพระองค์ท่านเดี๋ยวหุ่นพังพี่ค่ะ
ใจเย็นพี่ค่ะ
หุ่นพังนะปั้นแป๊บเดียวเอง
มันปั้น
สีหน้าหุ่นไม่ค่อยดีแล้ว
อยู่เฉยเพื่อน
แต่พี่ก็รักเธอ ถึงยังไงพี่ก็ยังรักเธออยู่ดี
รักแล้วรักแล้ว
เธอหิวหรือเปล่า มีไส้บ้างหรือเปล่า เฮ้ยเอาข้าวมาดิ กุสุมาหิวแล้วเนี่ย
ข้าวอะไร
เฮ้ยไปเอามา
หิวแล้วอะไรก็ได้เอามาเอามา
อะไรก็ได้
เดี๋ยว
รอสักครู่พี่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
เหล้าเหล้าเหล้า
พระองค์จับหุ่นเบาๆนะเดี๋ยวจะเละเทะไปหมด
กินเหล้า เอามานี่
เฮ้ยโอ้โห แล้วทำไงเนี่ยหกหมดแล้ว โอ้ย กินได้ไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย มาแล้วพี่ครับ
ถือยังไงให้มันหก ฮะ
โอ้โห ขับเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวลอยฟ้า
แล้วอย่างนี้กูจะมาได้กินเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวล่วงนี่มึง
ไม่ได้เก็บลองมา
เอาลอง
เฉย
ให้เอาเหล้ามาทำไมเนี่ย
จะกินจะกิน
อ๋อ
นิ่งๆนะหุ่น
อยู่ใช่ไหมจ๊ะ
พระองค์
มา
ค่อยๆหุ่นนะพะยะค่ะ
ไม่ได้ รักมากต้องดูแลให้ดี
มึงจะถอยทำไมล่ะ
เฮ้ย แล้วมึงอมอะไรในปาก เฮ้ย
มา
นิ่งๆไว้ก่อนโดนจับได้
เอาจ้ะ
กระหม่อมปั้นปากไม่ค่อยอ้าไม่เข้าไปแบบนี้
มากเลย
โอ้โห
กินไปนะกินเยอะๆเลยไม่ป้อนนะจ๊ะ กุสุมา
นิ่งๆไว้ก่อนนิ่งๆไว้ก่อน มึงเฉยๆดิมึงจะสำลักทำไมเรา
กินเยอะๆเดี๋ยวผอม คนหรือไม้เสียบผีอะ
รักกุสุมามากเลยนะพระองค์ท่านเนี่ย
คนมานะ
เก็บ
หุ่น
เออดิ
พระองค์ท่านพระองค์ท่านนี่ไงเล่านี่ไงเล่านี่ไงเล่า
ฮะ ที่ไปแล้วมึงยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราสารเนี่ย
ดูลิเกข้างหลัง นิ่งๆก่อน
กุสุมาจ๋า
บ้วนใส่หัวลิเก
เห็นหรือเปล่าจ๊ะ ฮะ กุสุมา พี่รักเธอจริง กินข้าวแล้วไม่ได้กินน้ำเลย
เอาน้ำ
กินน้ำเปล่าน้ำ ไม่น้ำอ่ะโอ้ช้าจังเลยอ้าวมา
เออ
เฮ้ย
ไม่เอาน้ำเลยเหรอ
เอา
น้ำมา น้ำอะไรเนี่ย
น้ำเปล่าพระเจ้าค่ะ
มียาพิษเปล่า
ฮะ
ไม่มีพี่
มียาพิษเปล่า
ไม่มีนะนี่นี่นี่
มีแมลง
มียัง
เฮ้ย
เดี๋ยวผมฉัน
เช็คดิตรวจ
ดูก่อนมียาพิษป่ะ
ไม่ได้นะมียาพิษไม่ได้นะที่กุสุมาเลยเนี่ย
เป็นไงมีเปล่า
มีเปล่า ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
กินจากกุสุมา
พระองค์รักกุสุมามากเลยพี่ค่ะ
เอาพวกท่านเอาเหล้าอีกไหมเนี่ย
ไม่ต้องละ
เอาพอแล้ว
กุสุมา
ฮะพระองค์ท่านจะดีเหรอผมฉันปั้นไว้เหมือนมากเลยนะพระเจ้าค่ะ
มันเธอจะตายนะ
โหปั้นอะไรวะเนี่ย
นี่จะถอดไหมเนี่ย
เฉยๆเดี๋ยวพวกท่านจับได้
ตรงข้างล่างนี่ปั้นเป็นพิเศษเลย
เฮ้ย
ข้างล่างนี่ยิ่งเหมือนเลยพระองค์ท่าน
พี่รักเธอนะ กุสุมา
โอ้ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย หาจากแพมเพิร์สมาด้วยเหรอ
พี่รักเธอนะ
โอ้โห
กุสุมา
เมื่อกี้นี่ฟ้าลั่นเลย เมื่อกี้มะม่วงฟ้าลั่นเลย
กุสุมา
ยืนทำเหี้ย มึงยืนเฉยๆจะเป็นหุ่นพวกท่านใจเย็นพี่เดี๋ยวหุ่นพังพี่ค่ะ
หุ่นพังพองท่านยังไม่ค่อยจะแห้งเลย
เดี๋ยวใจเย็น
ตีหุ่นมันแปลกๆนั่นน่ะ
มันยืดหยุ่นได้พี่ค่ะ แต่ปั้นอย่างดีเลยอ่ะ
ตาเธอช่างหวานนะ ดวงตาของเธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คันอะไรขนาดนั้น
ดึงดูดใจพี่เหลือเกิน พี่หลงรักเธอเพราะดวงตาของเธอนั่นแหละ
เฮ้ย เฉย
แต่ว่า เพราะดวงตาของเธอนี่แหละ ที่ทำให้ฉันต้องเสียใจแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ย
อยากจะควักเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันปั้นยากมันปั้นยาก
มันอย่าไปทำหุ่นแบบนี้พี่ค่ะ
ไอ้โพสไว้โพส
มึงอย่าหยุดจริงว่า
เดี๋ยวต้องจับได้ตอน
เฉย
ให้เฉยดิ
ขยุกขยิกจังเลย
แต่พี่ก็รักเธอ
ตาปิดไปได้ข้าง
ต่อให้เธอจะทำให้ฉันเสียใจแค่ไหนก็ตามนะกุสุมาแต่ว่า พี่รักเธอจริงๆ
เขารักเขารัก
จมูกของเธอ เหมือนลูกชมพู่
มีขนตรงตูดชมพู่ด้วย
ไหลชมพู่
แต่ว่า เธอทำให้ฉันเสียใจ
เฉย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 
เดี๋ยวจับได้เฉย
ฉันอยากจะตัดจมูกเธอ
อย่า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 
เฮ้ย ของท่าน
อย่าร้องอย่าร้อง
มันปั้นยาก
โอ้โหนี่ครับพระองค์อย่าไปทำแบบนั้นเดี๋ยวหุ่นพังนะไม่ใช่ค่ะ
ยืนโพสไปดิโพสโพสถอยขาถอย
เดี๋ยวเขาไปแล้ว
ขาถอยไม่เออ
เห็นไหมเนี่ยหุ่นเละเทะหมดเลยพระองค์ท่านไม่น่าทำแบบนี้เลย
ส่วนลิ้นของเธอ พูดยากอะไรเลย เชื่อไม่ได้ คำพูดของเธอ มันเชื่อไม่ได้ ฉันอยากจะตัดลิ้น
เฉยเฉยเฉย
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยอยู่เฉย
เฉยเฉย
ตายเฮ้ยพ้น
จะตายหมด
มึงไม่พ้นหัวขาด
กินเหล้าก่อนกินเหล้าก่อน
พระองค์ท่านใจเย็นก่อนดีกว่าพะยะค่ะ
กินเหล้ากินเหล้าก่อน
เดี๋ยวหุ่นพังพระองค์ท่าน
กินเหล้าก่อนพง
ใจเย็นๆ
เฮ้ย เฉยๆเดี๋ยวไปแล้ว เฮ้ยนะ
กูอยากกลับบ้าน
เดี๋ยวให้กลับพ้น
ปรับหุ่นตัวเนี้ย
ทำไมพระเจ้าค่ะ
มึงปั้นไว้ใช่ไหม
ปั้นไหม
ถึงยังไงก็ตาม กูบอกว่ากูจะตัดหัวกุสุมา กูเลยให้มึงปั้นหุ่น
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด
จะไปไหนแล้วมึงหันหน้าไปทางนู้น
แล้วมึงดูนะ ต่อให้กูรักกุสุมามากแค่ไหนอ่ะ กูก็จะต้องตัดหัวหุ่นกุสุมาด้วยมือกูเอามาแสงมา
นี่พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เฮ้ยไม่ตัดหรอกนะเดี๋ยวกูช่วย
แม่ช่างซับซ้อน ย้อนย่อ
ช่วยกูด้วยนะ
อยู่เฉยๆพ้น
เคยคิดมาหลอก ตัวเขา วันนี้จะฆ่า ที่จบข่าว ไม่ให้ ใครเขาเอาอย่างเยี่ยง และชัก
ก็เข้าไปแล้ว
แค่แสง จะแทงซ้าย
หุ่นอยู่ทางด้านโน้นใช่ไหมครับ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
แล้วพระ ก็ย้ายแทงขวา
ระวังระวังพระองค์
แล้วแทงตรงกลาง ดีกว่า
เดี๋ยวใครถูกพาเป็นเสีย
มึงอยู่เฉย
เจ้าไม่รู้สุด
ขอเดชะ ทรงได้โปรด พระองค์อย่าโกรธ เกรี้ยวกราด จะสวมใจเด็ดเป็นเพชรฆาต อย่าเพิ่งตวาด ว่าเสีย
ยังไม่เลิกนะครับ
ขอเดชะ พระองค์ท่าน ไอ้เล่มนั้นไม่คมหรอกถ้าจะให้คมเนี่ยก็บอกฉันดีกว่าแต่กระบอกที่นี่คมฉับเดียวนี่ฟันขาดเลย กระบอกฉันเอาจะไม่โดนหรอกนะอันนี้ดีกว่าไม่ใช่ค่ะ
ยืนเฉยๆใช่มึงอะ
อันนี้ฉับเดียวหัวหลุดเลย
เมื่อมึงทะลึ่งมาล้อเล่น
เดี๋ยวกูช่วย
กูจะไม่เว้น ปล่อยไว้
กูช่วย
เพราะว่าเป็นหุ่นมึงนำมาให้ โทษมึงต้องได้นอนเตียง
พระองค์
ถ้าไอ้หุ่นปลอมคืนนี้ไม่ปล่อย
เฮ้ย
จะตัดลิ้น มึงมาลอยผูกเรียง
จำไว้ พระองค์จะฆ่าคุณสุมาเหรอพี่ฮะถ้าอยากจะฆ่าฟันหุ่นเลยไปลูก ไปลูก ไป โอ้
การเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง
เย้
อ้าว จะหนีพ้นหนี
โอ้ เย้
ไปไหนกันหมดแล้วอ้าว
เฮ้ย
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง